อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ชาวนาเตรียมรับเงิน ประกันราคาข้าวปี หกสามทับหกสี่ พร้อมด้วยเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ได้มื้อใด คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปนี้นะครับในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กับผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวดีๆจากทางรัฐบาลมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนานะครับ เตรียมเฮ เพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเพิ่นได้อนุมัติแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ผ่านบอร์ดนบขเริ่มทันทีหนึ่งกันยายนหกสาม หอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ่เกินครัวเรือนละสิบสี่ตัน ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บ่เกินครัวเรือนละสิบหกตันนะครับ รวมถึงโครงการอื่นๆนะครับอาทิเช่นเงินช่วยเหลือด้านต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนข้อมูลเนื้อหาข่าวที่เป็นจังไดนะครับก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องไปติดตามพร้อมกัน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล เป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบนะครับให้มีการประกันรายได้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในฤดูการผลิตที่จะมาถึงนี้ รายละเอียดหลักการทั้งหมด ก็เป็นไปอย่างเดียวกับที่ได้ประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวมาเมื่อปีที่ผ่านมา ทั้งชนิดของข้าวทั้งห้าชนิด และในเรื่องของวงเงินประกันรายได้ก็เช่นเดียวกัน โดยทั้งหมดนี้นะครับจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูการผลิตประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนั้นนะครับก็มีมาตรการเสริมในเรื่องข้าวเช่นการชะลอการขายข้าว โดยถ้าเกษตรกรเก็บข้าวไว้บ่ขายจะได้รับเงินชดเชยให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน และถ้าเป็นสถาบันเกษตรกรนะครับ ก็จะมีเงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือเก่านะครับ แต่สถาบันจะได้ หนึ่งพัน บาทและเกษตรกรจะได้ห้าร้อย บาท นอกจากนี้นะครับ จะมีการซอยในเรื่องของเงินกู้ โดยรัฐบาลจะซอยดอกเบี้ยร้อยละสามสำหรับสถาบันเกษตรกรและโรงสี ที่ไปซื้อข้าวมาเก็บไว้ในช่วงที่ข้าวออกมาก เพื่อบ่ทำให้ข้าวราคาตก โดยจะซอยดอกเบี้ยร้อยละสาม ส่วนมาตรการเสริมสุดท้ายนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้น จะซอยในเรื่องของค่าบริหารจัดการและการปรับปรุงคุณภาพ ไร่ละบ่เกินยี่สิบไร่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท รายงานข่าวนะครับเพิ่นยังได้ระบุด้วยว่า มติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง โดยกำหนดราคาเป้าหมายและปริมาณต่อครัวเรือนเท่ากับปีที่ผ่านมาประกอบด้วยข้าวห้าชนิดก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละบ่เกินสิบสี่ตัน สอง ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละบ่เกินสิบหกตัน สาม ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละบ่เกินสามสิบตัน สี่ ข้าวหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบห้าตัน ห้า ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละบ่เกินสิบหกตัน และที่ประชุมนบคในครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเพิ่นยังได้สั่งการในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ต้องไปติดตามว่าผลการลงทะเบียนเป็นจั่งใดแน่เพื่อให้ภาครัฐได้ไปบริการจัดการในหลายด้านทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับที่นำมาฝากพี่ฝากน้อง ที่ทางรัฐบาลนะครับโดยนายกรัฐมนตรีเพิ่นได้อนุมัติแล้วสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ รวมถึงอีกหลายโครงการนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาสิได้รับบ่ว่าสิเป็นการชะลอการขายข้าวนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเก็บยุ้งข้าวไว้ยังบ่ขายนะครับทางรัฐบาลสิมีการซอยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมถึงสถาบันการเกษตรโรงสีต่างๆและอีกมาตรการเสริมอีกโครงการหนึ่งนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือเงินซอยเหลือค่าบริหารจัดการและการปรับปรุงคุณภาพไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีนายี่สิบไร่นะครับได้แจ้งเพาะปลูกยี่สิบไร่ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุด ครัวเรือนละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว สำหรับโครงการทั้งหมดนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกสามเป็นต้นไปส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮานะครับ ก็อย่าลืมไปเช็คทะเบียนเกษตรกรของท่านว่าได้แจ้งเพาะปลูกปี หกสามทับหกสี่ ไปนะครับหรือว่าจังใดเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องเฮาสิบ่ได้พลาดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือต่างๆจากรัฐบาลในโครงการปี หกสามทับหกสี่ ที่จะมาถึงนี้ ส่วนข้อมูลและรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆจากรัฐบาลสำหรับโครงการที่จะมาถึงนี้นะครับสิเป็นจังไดออกมาจากทางรัฐบาลนะครับรัฐบาลสิมีเงื่อนไขแบบใดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของกับผมได้ในเมื่อผมมีข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลนะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆกับผมก็ได้ฝากนำข้อมูลข่าวสารมาบอกพี่บอกน้องนะครับ จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับให้ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน ก็สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวให้พี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ